แชร์เน็ตจาก iPhone หรือ iPad ไปเล่นเครื่องอื่น เล่นไม่ได้ มีวิธีแก้ ไปดูกันเลยครับ สามารถที่จะแก้ปัญหาสำหรับคนที่แชร์ไปแล้วมันหลุดบ่อยๆได้ด้วยให้ทำดังต่อไปนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากวิธีที่ 1 กันก่อน วิธีที่ 1 เราจะต้องเข้าไปตรวจเช็คตรวจสอบก่อน เราได้ทำการเปิดอนุญาตให้ทำการแชร์ Wi-Fi Hotspot แล้วหรือยัง ขั้นตอนแรกให้เราไปที่การตั้งค่า แล้วไปที่ Hotspot ส่วนบุคคล ให้เรามาดูตรงนี้ครับ สวิตช์ตัวนี้เราได้ทำการโยกให้เป็น on แบบนี้แล้วหรือยัง ถ้าเรายังไม่ได้โยกก็กดโยกซะ แต่ถ้าเกิดเราโยกอยู่แล้ว มันก็ไม่ยอมแชร์ Wi-Fi Hotspot ให้เห็นชื่อ มันก็ไม่ยอมแชร์ Wi-Fi Hotspot ให้เครื่องอื่นได้ ดังนั้นให้เรามาทำการปิด แล้วเปิดใหม่ครับ แล้วตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งครับ ให้เรามาดูตรงสวิตช์ตรงนี้ด้วยครับว่าใช้งานร่วมกันได้มากที่สุดตัวนี้ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดไว้เนี่ยบางทีในส่วนของเครื่องที่มารับ Wi-Fi ของเราเนี่ย ถ้ามันเป็นตัวสเปคที่มันต่ำหรือว่าจำนวนอุปกรณ์มันเยอะมากกว่าปกติเนี่ย มันจะไม่สามารถรับได้ ดังนั้นเราก็เปิดให้เป็นเขียวแบบของคู่หนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราปิดแบบเนี้ย บางเครื่องเนี่ยมันอาจจะรับไม่ได้ เพราะว่าคลื่นความถี่มันอาจจะไม่ match กัน ดังนั้นให้เปิดแบบนี้ มันก็จะรับได้ครอบคลุมมากกว่าแบบนี้ อันนี้ถ้าใครทำการเปิดปิดแล้ว แล้วก็เปิดแบบที่คุณหนึ่งแนะนำมาแล้ว เครื่องอื่นๆนั้นก็ยังไม่สามารถรับฮอตสปอตจากเครื่องเราได้ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีต่อไปกันเลยครับ วิธีต่อไปนี้ถ้าเกิดใครทำตามที่คุณหนึ่งในวิธีแรกแล้วยังไม่ได้ มาดูวิธีที่2ครับปัดออกไปก่อน ปัดออกไปก่อน ให้เราเข้าไปเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi Hotspot ของเราทำไมถึงต้องเปลี่ยน เพราะว่าบางพื้นที่ที่เราไปอยู่ณเวลานั้นๆเนี่ย ชื่อของเราอาจจะไปชนกับชื่อของคนอื่นได้ อย่างเช่น คนที่ไม่เคยเปลี่ยนชื่อเลย ซื้อเครื่องมายังไงก็ไม่เคยเปลี่ยนชื่อ iPhone ของเราเลย ชื่อ Hotspot เนี่ยมันจะผูกกับ iPhone ของเรา ดังนั้นวิธีการเปลี่ยนให้ทำตามนี้ครับ ให้ไปที่การตั้งค่า เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่ทั่วไป ไปที่เกี่ยวกับ ชื่อตรงนี้ครับ นี่กดเข้าไปที่ชื่อครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้เลยครับ บางคนเนี่ยยังเป็นชื่อคำว่า iPhone อยู่เลย ซึ่งคำว่า iPhone อะไรต่างๆนะครับ ทุกคนก็ใช้เหมือนกันหมด ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปอยู่ในที่ที่มีคนใช้ iPhone เยอะๆครับ ชื่อมันจะไปชนกัน ดังนั้นอันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะแชร์ Wi-Fi Hotspot ได้เพราะชื่อมันชนกันนั่นเอง ดังนั้นเราก็เปลี่ยนชื่อตามนี้ให้เรียบร้อย เราก็จะแชร์ Wi-Fi Hotspot ได้เลย พอเราเปลี่ยนเสร็จเราก็บันทึกเข้าไป ชื่อของเราก็จะไปอยู่ในระบบและมันก็จะเป็นชื่อ Wi-Fi Hotspot ของเราเลย ทีนี้ถ้าเกิดใครทำตามที่คุณหนึ่งบอกมาตั้งแต่1ถึง2วิธีนั้นแล้วยังไม่ได้ เรามาดูวิธีสุดท้ายกันวิธีสุดท้ายเนี่ยจะแก้ปัญหาได้ครอบคลุมมากๆเลย วิธีสุดท้ายให้ทำดังต่อไปนี้ครับปัดออกไปก่อนนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่าของ iPhone เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่ทั่วไป เลื่อนลงไปล่างสุดเลยครับ เราจะเห็นคำว่าถ่ายโอนหรือ Reset iPhone ตัวนี้ครับ ให้กดเข้าไป แล้วให้เราเลือก Reset ดูดีๆนะครับ มันจะมีคำว่าลบข้อมูล อย่าเลือกลบข้อมูลนะครับ ให้เลือกคำว่า Reset กด Reset ไปปุ๊บ เราจะเจอหัวข้อเยอะแยะมากมายเลย ให้เราไปเลือกคำว่า Reset การตั้งค่าเครือข่าย หัวข้อที่ 2 นี้ครับ Reset การตั้งค่าเครือข่าย กดเข้าไปครับ ในวิธีนี้ครับ ครูหนึ่งบอกไว้ก่อนว่า วิธีนี้ข้อมูลต่างๆ เราไม่หายนะครับ อย่างเช่น Line Facebook รูปภาพวิดีโอ หรือข้อมูลแอปต่างๆ ไม่หายข้อมูลต่างๆ นี้ยังอยู่ครบเหมือนเดิม ดังนั้นทุกๆท่านสามารถทำตามวิธีนี้ได้เลย แต่สิ่งที่หายไปบอกไว้ก่อน พวกรหัส Wi-Fi ที่เราเคยล็อกอินเข้าสู่ระบบ หรือการเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆ อย่างเช่นพวกบลูทูธหูฟังบลูทูธลำโพงอะไรเงี้ยอาจจะถูกเคลียร์ออกไป ไม่ยากครับเรื่องนั้นเราก็มา Connect ใหม่แค่นั้นเองมาจับคู่ใหม่อ่ะพอเข้ามาในหน้านี้แล้วใครมีรหัสล็อกหน้าจอ iPhone อยู่ก็ใส่รหัสล็อกหน้าจอ iPhone ของเราลงไปครับ เมื่อใส่เสร็จปุ๊บระบบจะถามเพื่อความแน่ใจของเราให้เรามากดตรงนี้ครับ Reset การตั้งค่าเครือข่าย พอหลังจากนี้แล้วระบบจะทำการปิดแล้วเปิดขึ้นมาแล้วก็เป็นรูป iPhone วิ่ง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 อยู่เขาจะทำการรีเซ็ตเครื่อง ในขั้นตอนนี้เรารอให้เขารีเซ็ตให้เสร็จก่อน เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงครับ อย่าลืมเอาสายชาร์จมาเสียบไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าตัวเครื่องเราแบตเตอรี่ต่ำกว่า 80%ห้ามทำการรีเซ็ตโดยเด็ดขาด ไม่งั้นเดี๋ยวแบตหมดในระหว่างทำการรีเซ็ตเดี๋ยวเครื่องเราจะเปิดไม่ติดได้นำเอาวิธีนี้ไปใช้กันได้เลยนะครับ
เพียงแค่นี้เราก็สามารถแชร์ Wi-Fi Hotspot หรือการแชร์เน็ตจาก iPhone iPad ของเราไปเล่นเครื่องอื่นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ติดขัดปัญหาหรือสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ